มันไม่เห็นหรอว่ามีโอเมนเรา เฮ้ย
Revealing area.
เฮ้ย
อุ้ย114
เฮ้ย
เฮ้ย
Viper low Viper low
ไหนวะ
One enemy remaining.
ไม่โดน
สวย
จะดูนี่หน่อย เลเจ็บเลเจ็บ
โอ้โหเอมา
ไปตก วางแล้ว
วางแล้ว
Spike planted. Last player standing.
โอ้ยยิงอะไรก็ไม่รู้
เอ้า
One enemy remaining.
อีกตัวนึงอยู่แล้วแหละ เออ โอ้ย
โอ้โห
40 40
โอ้ย
ยิงไม่โดน บอกก็ยังอยู่ปะเนี่ย
ยังอยู่ยังอยู่ไม่ออกอะ ระเบิดไม่ถึง
โอ้โห ปืนใหญ่
โอ้โห ยิงไม่โดนเลยงง
One enemy remaining.
Bullseye.
โดนสึกเห็นกูเว้ย
Taken out.
One enemy remaining.
My ult is ready.
มีอันติ
Take flight. Gone.
ใช้แม่ง
Shot down.
You should run.
อุ้ยมันก็ใช้ ออกมาก่อนเดี๋ยวโดนล็อก
ทีเล่น
หมดอะ
Spike down.
Three gone. Scanning ahead.
มามามา
Neutralizing.
โอ้โห
มีคือจอยอีก
One enemy remaining.
Death is cold, friend. Teleport's ready.
คนดูไม่มีเพิ่ม เลย
Spike down mid.
ไม่ไปละ
They found my trap.
เชี่ยเอ้ย
มันยิงโคตรต่ำเลย
เอเมน
Spike planted.
เจ็บเจ็บ
Trap destroyed.
ปล่อยปล่อยไปปล่อยไปตอนนั้นปล่อยไปปล่อยไป เธออย่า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 เดี๋ยวมันยิงเธอ
Many enemies mid.
I can't miss.
เมนเมน
Too slow. I win again. That's three.
มีอีกมีอีกมีอีก
หิวหิวหิวไม่ได้
One enemy remaining.
เขามีปืนเธอ
Spike planted. One enemy remaining.
อุ้ยทะลุ
My ult is ready.
มาเขาช่วยเทเธอเธอดิ
เออ40อ่ะยิงไม่โดนมันได้ไงอ่ะ
One enemy remaining.
กดไม่ได้ไม่มีตังค์ทำไงดีคะ
Spike planted.
โอ้โห
เอ่มขอแฟนไหมคะ คุณกิ่ง
Last player standing.
โอ้โห
Last player standing. Spike down A.
So long.
ไม่ได้ ดู
Last player standing.
พับจอไปดูอะ
Spike down. Attacker spawn.
อุ้ยขอบคุณมันฝรั่ง in love ครับหนึ่งอันขอบคุณครับ
My ult is ready.
สุดยอดไปเลยอ่ะ แล้วน้องเสียงน้องไปไหนวะเนี่ย
ไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
I'm a good shot.
Last player standing.
ที่อยู่ใกล้กับนาเนีย
ซ้ายใกล้ใกล้
Dusted. Flash out.
Here. Here.
Blinding. Worthless.
One enemy remaining.
Three out.
ลาดพร้าวก็น่าสนใจนะ
โอ้อย่า
Amateur.
เอ้ย
เออตอนแรกอยากอยู่ลาดพร้าวนะ
เป็นไง
Flash out.
โอ้โหดูมันขึ้นมายิงกูแล้วก็ลงไป
Flash out.
เหลือจะเชื่อ
One enemy remaining. Last player
โอ้
เหลือจะเชื่อ
standing.
แล้วรอด
ออกมาเลยเปะล่า
ไปเร็ว
อ๋อ
Blinding.
โอ้โห
Three out. Pitiful. Reloading. Not one left.
แค่ก้าวลง
Got you.
Spike down A.
Concussing.
78ไม่
สองตัว
One enemy remaining.
Three out.